ตอนนี้ก็ อยู่ เข้าเขตขานุแล้วครับ ก็จอดพักรถก่อนแป๊บนึง หยดตูด เดินทางด้วยเวฟ110ไอฮะ ผมก็แวะมาหาซื้อแก๊สกระป๋อง นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาแก๊สมา ตอนนี้ก็จะถึงจะปากทางเข้าเขาเรียกอะไรพงวิไลตรงนี้ก็จะถึงปากทางเข้าช่องเย็นแล้ว อีกประมาณหลายโลเหมือนกัน อีก96โลนะฮะช่องเย็นครับผม มีแมสไหมครับ เสียตังค์ไหมครับ ได้ครับ ขอแมสอันนึงครับ 50 บาท เรามาเดินตลาดคลองลานนะ ก่อนขึ้นเรายังไม่รู้ว่าจะเอาอะไร ดี
แต่กูก็มีความสุขดีไว้เลี้ยว ชีวิตกูมีสีสันเลยฮะ
Girl, it's gonna be like ride or die, baby. Say good vibes only, everywhere I go. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the cat, and let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand. Yeah, you gon' be like cats, meow, meow, meow. Say you made my heart go boom, boom, pow. Marco Polo, we up in the stars now.
นี่เราก็ถึงปากทางเข้าอุทยานแห่งชาตินะครับ ปากทางอุทยานแห่งชาติแม่วงนะฮะ อ้าวผมลืมดับเครื่องรถ อันนี้มีจุดคัดกรอง ของผมเองครับ1477ครับ คนเดียวครับ ครับ เราก็เริ่มเข้าเขตอุทยานแล้วนะ ถนนฝนตกถนนลื่นนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปลงทะเบียนอะไรนะเพราะว่ายังมีคนพนักยังมีเด็กเยอะอยู่ เราก็เลยเดินลงมาที่บ่อน้ำแร่นะครับ มันมีบ่อน้ำแร่นะครับที่นี่นะครับ อาบน้ำได้นะครับน้ำแร่ ลงทะเบียนค้างคืน แบบนี้นะครับขออนุญาตวางกระเป๋าก่อน เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็ต้องไปจ่ายเงินนะครับทีนี้
สักครู่นะคะ คนเดียวหนึ่งคืน30 บาทค่ะ
30 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะต่อคนต่อคืน
ผมเห็นเขาว่ามีนี่ขายอะไรนะ น้ำยากันขุ่นอะไรนะยาหม่อง
เนี่ยค่ะ
ขวดเท่าไหร่เอาให้ผมขวดนึงครับ
ขวด ละ60 บาทค่ะ
เราทาตอนไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เวลาโดนกัดทาเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะมันลดอาการบวม
ที่นี่มีน้ำ
ค่ะ
มันไทยนะครับ กันขุ่นนะฮะขวดละ60 บาทนะครับผมก็ต้องใช้บริการละ1 ขวด
ค่ะ
จะซื้อซอฟเฟลมาก็เอามาอุดหนุนข้างบนเนี่ย
ซอฟเจลมันทาได้แต่มันรักษาไม่ได้
เอาน้ำมันผมขวดหนึ่งเนาะ
ค่ะ60ตกเลขเป็น90ทอน10 บาทมันเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
จ้ะ อันนี้คู่มือนี้คือยัง
guideline ค่ะพี่ฟรีแต่พี่ต้องเขียนชื่อนามสกุล
อ๋อได้ครับ
ค่ะ
มี guideline นะครับ ไม่รู้อาจจะเอาไปอ่านดีน่าอ่านอยู่
ค่ะเป็นข้อมูลของอุทยานค่ะ
ใช่เป็นข้อมูลของอุทยานนะครับ
ค่ะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้ใครมาก็แวะได้ครับแค่ลงชื่ออย่างเดียวเอง ขอบคุณครับ
ค่ะ
เรามาถึงที่นี่8 โมง 8 โมงครึ่งนะครับเราก็จะขึ้นต่อไปที่ช่องเย็นนะครับแต่เราอาจจะแวะที่ริมธารก่อน ไปดูที่ริมธารก่อน ว่าเราจะลงมากางเต็นท์ที่ริมธารได้ไหม นี่มีห้องปฐมพยาบาลนะครับ อันนี้ในส่วนของร้านค้าสวัสดิการของอุทยานครับ มีแก๊สกระป๋องขายไม่ต้องซื้อขึ้นมา ผมอุตส่าห์ซื้อขึ้นมา
Yeah.
ผมนึกว่า ไม่มี
Girl, it's gonna be the ride or die, baby. Say good vibes only, FY go. Let's kick it, girl, you might kitty dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and
หลังจาก เราลง ทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางขึ้น
Oh, girl, you're the cat, and let me take you out.
ต่อที่ช่องเย็นนะ ครับ แต่เราอาจจะแวะที่ริมทางก่อนนะ เห็นเขาว่ามี
We be like Tom and Jerry, let's go round and round.
น้ำตกที่ริมทางนะ ครับ
Girl, don't be afraid to hold my hand.
ก็ไม่รู้ว่าจะ เต็มไหม แต่คงยังไม่เต็มหรอกวันนี้ แต่นี้
Yeah, you gon' be like cats, meow, meow, meow.
ฟรี ไม่ฟรีนะเดี๋ยว30 บาท
Say you made my heart go boom, boom, pow.
อีก8 กิโลเมตรครับก็จะถึงช่องเย็นนะ จะมาชมบรรยากาศกันไป
Marco Polo, we up in the stars now.
เรื่อยๆนะ ผมรู้สึกง่วงนอนมาก คือกะไปหาที่กางเต็นท์แล้วก็ว่าจะเตรียมตัวนอนสักพักนึงแล้วก็
Yeah. Girl, it's gonna be the ride or die, baby.
โบโกจูน้อยฮะ
Say good vibes only, FY go. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the cat, and let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand. Yeah, you gon' be like cats, meow, meow, meow. Say you made my heart go boom, boom, pow. Marco Polo, we up in the stars now.
Can we cuddle closer now? Like cats do meow, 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 meow. Wear your heart out of my sleeve, 'cause to you is where I'll be. The dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow, meow, meow. Yeah.
Yeah. Girl, it's Gonna be like ride or die, baby. Say good vibes only, everywhere I go. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the cat, and let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand. Yeah, you gon' be like cats, meow, meow, meow. Say you made my heart go boom, boom, pow. Marco Polo, we up in the stars now.
Can we cuddle closer now, like I still meow, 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 meow. Your heart out of my sleep, close to you is where I'll be. The dream, the fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow, meow, meow. Can we cuddle closer now, like I still meow, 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 meow. Wear your heart out of my sleeve, close to you is where I'll be. The dream, the fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow, meow, meow. Yeah.
Yeah. Girl, it's gonna be like ride or die, baby.
ครับช่องเย็นอีก 3 กิโลเมตรครับผม
Say good vibes only, everywhere I go.
ช่องเย็น อีก 3 กิโล
Let's kick it, girl, you my kitty dough.
ครับช่องเย็น
Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the cat, and let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round.
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์แล้วเราก็นั่งเล่นอยู่ในเต็นท์
Girl, don't be afraid to hold my hand.
ก็ไม่มีอะไรตอน นี้ก็นั่ง กินกาแฟ
Yeah, you gon' be like cats, meow, meow, meow. Say you made my heart go boom, boom, pow. Marco Polo, we up in the stars now.
Can we cuddle closer now, like I still meow, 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 meow. Your heart out of my sleep, close to you is where I'll be. The dream, the fantasy,
ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ
to be loving you, baby. You say you love me, I say meow, meow, meow.
เขาเต็นท์ เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้จะไปไหน
Can we cuddle closer now, like I still meow, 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 meow.
ออกไปไหนไม่ได้ฮะช่วงนี้ฝนตกแล้ว
Wear your heart out of my sleep, close to you is where I'll be. The dream, the fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow, meow, meow. Yeah.